แวะมาสนใจเรื่องเกาะกูดกันนิดหนึ่งนะครับวันก่อนมีความเคลื่อนไหวเรื่องเกาะกูดของพรรคพลังประชารัฐแต่ก็จมไปในพื้นที่ข่าวที่เต็มไปด้วย The Icon นะครับพรรคพลังประชารัฐนั้นเขาได้ตั้งกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาเพื่อจะศึกษาเรื่อง MOU 2544 ว่าด้วยเรื่องพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาที่ตอนนี้หลายคนกังวลอยู่ว่าเอ๊ะอีรัฐบาลนี้มันจะยกเกาะกูดให้ฮุนเซนไหมวะนะครับ วันก่อนพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยโฆษกพรรคพลังประชารัฐนะครับแถลงผลการประชุมของพรรคซึ่งมีลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานการประชุมบอกว่านอกเหนือจากการติดตามความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมแล้วนะครับยังได้ติดตามการดำเนินการอย่างต่อเนื่องกรณีรถแก๊สระเบิดทำให้สูญเสียชีวิตของคุณครูและนักเรียนไปจำนวนหนึ่งนะครับเรื่องเหล่านี้ยังคงอยู่ในความสนใจของพรรคพลังประชารัฐนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีการพูดกันเรื่อง MOU 2544 พรรคพลังประชารัฐนั้นยืนยันว่าเกาะกูดเป็นพื้นที่ของราชอาณาจักรไทย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีกระแสพระราชดำรัสไว้ชัดเจนว่าเกาะกูดเป็นผืนแผ่นดินไทยเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาไว้ซึ่งอาณาเขตโดยเฉพาะเกาะกูดที่เป็นของคนไทยทุกคนจะไม่มีการแบ่งเกาะกูดไปให้ประเทศใดประเทศหนึ่งเพื่อประโยชน์ของบุคคลหนึ่งบุคคลใดหรือครอบครัวหนึ่งครอบครัวใดเป็นอันขาดนะครับโดยพลตำรวจโทปิยะบอกได้ว่าเรื่องการศึกษาการยกเลิก MOU 2544 นั้น ทางพรรคพลังประชารัฐได้มอบหมายเรื่องนี้ให้แก่นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รองหัวหน้าพรรคเป็นหัวหน้าคณะในการติดตามตรวจสอบเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็มีสสมีนักวิชาการของพรรคทำการศึกษาเชิงลึกเพื่อจะทำทุกวิถีทางที่จะรักษาไว้ซึ่งผืนแผ่นดินแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าหลายคนก็กังวลอยู่นะครับขณะที่หลายคนบอกว่ายังไม่ต้องไปกังวลหรอกหลักฐานของเราแน่นหนามากว่าเกาะกูดนั้นเป็นของเราหลายคนบอกว่าคิดอย่างนั้นก็สบายใจแต่ว่าอย่าลืมว่า MOU 2544 มันใส่รายละเอียดมิชอบมาพากลปะปนเอาไว้อย่าได้ชะล่าใจไปนะครับ